สองสดาราคุณแม่สายปางังมีลูกแล้วแต่ยังฮอตไม่แพ้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่ซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อรารยาก่อนเลยต้องบอกเลยนะว่าเป็นคุณแม่สายแฟชั่นลูก3นอกจากความฮอตจะไม่ดรอปแล้วสาวชมยังฮอตกว่าเดิมอีกต่างหากเลยค่ะ ต่อดด้ยสาวแพหนาประภามีงานเข้าเยอะมากๆสาหรับนางเอกสาวคนสวยเป็นคุณแม่หุ่นเพียวที่มีลูกชายเป็นขวัญใจประชาชนและปิดท้ายกันที่สาวแอปทักษอ่อนปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าความฮอตของสาวแอปยังคงเปรียงปางอยู่ยิ่งได้ความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวอย่างน้องปีใหม่มาช่วยส่งก็ยิงทําให้แอปยังคงเป็นซุปตาที่มีชื่อเสียงนั่นเองแหละคะ่ะ หากเป็นวงการบันเทิงเมื่อหลายสิบปีก่อนการแต่งงานมีลูกคงดับฝันเส้นทางการบันเทิงของเหล่าซุปตาจนหมดเพราะเจื่เสียงความฮอตคงจบหากตัดสินใจมีพันธะ แต่ไม่ใช่กับวงการบันเทิงในยุคนี้เพราะซุปตาหลายคนมีแต่ปังขึ้นปังขึ้นแม้จะแต่งงานมีลูกแล้วโดยเฉพาะบรรดานานเงเอกที่เปลี่ยนสถานะไปเป็นแม่ก็ยังฮอตดังเปรียงปางได้อยู่แม้มีลูกน้อยคอยก่อเอวอาจจะเพิ่มความฮอตด้วยซ้ําเพราะแฟนคลับของลูกๆก,ก็มาสมทบซึ่งวันนี้ค่ะทางจามเบคอมจะพาไปรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อรารยาก่อนเลยคุณแม่สายแฟชั่นของฝาแฝดสายฟ้าพายุสองหนุม่มและลูกสาวต,วตัวน้อยอย่างน้องแอบิเกลขวัญใจพี่ป้านะอาจทัววงการชมพู่ตัดสินใจแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจในขณะที่ชื่อเสียงยังคงพีคและแฟนคลับหลายคนนะแม้กระทั่งตัวเธอเองยังแอบหวัน่นว่าหลังแต่งงานอาจจะไม่ฮอตเหมือนเดิมแต่นอกจากความฮอตจะไม่ดรอปล้วสาวชมอย่างฮอตมากกว่าเดิมอีกละค่ะ ต่อด้วยคนนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่ามีงานเข้าเยอะมาก,มากสําหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างแพทนภาเป็นคุณแม่หุ่นเพรียวที่มีลูกชายเป็นขวัญใจประชาชนนอกจากความเก่งความฮาของแพทแล้วความหล่อและนาเอนดูของน้องเรซซิง่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งให้คุณแม่แพทฮอตดังปังเปรียงไม่หยุดทุกวันนี้งานเข้ารัวๆชื่อเสียงไม่หายไปพร้อมเก็บคําว่ามีลูกมีครอบครัวแล้วแน่นอน และปท้ายกันที่นางเอกสายหวานอย่างสาวแอปทัคสะออนแต่งงานกับไฮโซโบโนาซาอย่างสงการเตชะนลงแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าความฮอตของแอปอยังคงเปรียงปังอยู่โดยเฉพาะหลังจากที่หย่าร้างกับพ่อของลูกเรียกได้ว่าดีกีความฮอตไม่ลดลงเลยยิ่งได้ความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวอย่างน้องปีใหม่มาช่วยสรงก็ยิ่งทําให้แอปอยังคงเป็นซุปตาที่มีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเองหลยคะ่ะ โฆษณาได้ที่0880900800เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใครกด Subscribe กดเลยกดสิคะกดเลยค่ะ